จอดไว้กัน
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะครับผม
มีรถที่ไม่มีคนขับอ่ะ
ตอนนี้บูมไนท์มาถึงแล้วนะครับเอา หนึ่งสอง
เอาโอ้หนึ่งสองมันจะสูงแหละ
ดูน้องกันก่อน แม่
ให้ท่าแป้งก่อนแน่คุณแม่
เอาคืออะไรวะ หนึ่งสอง
แม่ที่จะฟ้องคนเลยเว้ย
เอาคือมืดแท้
<laughs> มันเป็นเพื่อนแม่อาบน้ำมาไหม
หนึ่งสอง โอเค
รังแกงกู
ตอนนี้ ไปตีแล้วนะครับผม
อีแม่
ฮะ
หมูยอ
ยังนี่
กับ
หมูยอนะครับ
อันนี้ของฝากอันนี้ไอ้มอบก่อนอันนี้ของผู้ใหญ่ใจดี
ผู้ใหญ่ใจดีไม่ประสงค์ออกนาม
ไม่ประสงค์ออกนามเลย
ฮะไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านใช่ไหม
บ่แมนผู้ใหญ่บ้าน <laughs> บ่แมน
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
ขันบ่เป็นผู้ใหญ่บ้านกินได้กินได้
<laughs> กินได้กินได้
อันนี้ของหมวยกับบูม
จ้า
หมูยอ
ในฝั่งแม่อัน
เราจะมากินด้วยกันใช่ไหม
ว่าจะเอาอัน ว่าจะซื้อหมูกระทะมาแต่ว่าย่านมันจุกจิกเนาะ ย่านยุ่งยากก็เลยบ่ได้ซื้อมา
ของก่อน
ไปซื้อเอาไหมตลาดถ้าอยู่ไกลๆอยากยังก็ซื้อกิน
แม่น
นั่น
อันนี้อะไรแม่
โอ้ยฉันสวยและรวยมากฉันก็เลยมีรถที่จอดอยู่ไม่ได้ใช้นะเธอ
โอ้ อันนี้รถอันแม่สาวิตรี
BMW
BM
โอ้ BM นะครับ
ขับไม่ค่อยถนัดก็เลยไม่ได้ใช้
BM ใคร
<laughs>
ฝากให้เด็กหน่อย
BM ใคร
ฝากให้น้อง
ฮะ
น้องอะไรเนี่ยน้องลินหรือน้องโอ
ให้โอชาค่ะ
โอชา
อ๋อน้องโอชานะครับโอ้โหมันขี่น้ำกันนึกเอาแม่
ฉันชอบเปย์ผู้ชาย
ชอบเป็นผู้ชาย
ผู้ชายตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
<laughs> อือหือนะครับ วันนี้ก็มานะครับ
ต้องห่อไว้เลยนะเพราะว่ามันไม่มีคนขี่
บอกให้สดิ้งทดสอบ
จ้า
แม่สวัสดีครับ
บอกให้สดิ้ง
โอเค
คือ
ทดสอบก่อนสดิ้งทดสอบยังลูก
บายบายของยัง
บุญนั้นก็มาปกตินะครับไม่มีอะไรแล้วก็มาหาแม่สาวิตรีปกตินะครับ มาตลอดนะอยู่ไกลกันนะครับผมพ่อแล้วเป็นพ่อบ้าน <laughs> กวาดบ้าน
ซื้อใหม่
นะครับ
3 วันจากเลย
ยังไม่ได้เช็ค
คุยอะไรกันสองสาว
นั่นไงหน้าดีขึ้นแล้วสดิ้งหน้าดีขึ้นแล้ว
สดิ้งหน้าใสอะสดิ้งหน้าใสขึ้นมาก
ก็ไปหาหมอไงคะ หาหมอมา
4 อาทิตย์แล้วป่ะเนี่ย
เออ
หมอทำยังไงให้บ้างลูก
อันนี้ก็
ซิวแล้วก็เลเซอร์
ผ้าพอดีมี FC สั่งผ้านะครับ
ดีขึ้นตรงคาง
เออแม่
ถ้าฉีดอ่ะ
มี FC เขาบอกว่าเขา
ถ้าฉีดหน้าเละอะยิ่ง
ไม่เป็นแต่เขาบอกแม่ใช่ไหม
แต่มันเจ็บ
นะครับ
กดเจ็บไหมลูก
ชื่ออะไรวะร้องไห้สอง
มา
นั่น
ครั้ง
กดไปเรื่อยๆฉีดไปเรื่อยมันก็ชินไปเอง อุ้ยใสเลยเนาะ
มานะครับแล้วก็มาแบบนี้ตลอดนะครับ
แล้วเขามีอะไรมีของให้ใช้ใช่ไหม
ค่ะมียา
มาตลอด
มียาทาโฟม
ที่อยากจะมาก็มานะครับ
เขาโอน
หายใสเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยเลือกได้ไหม
จ้าเดี๋ยวค่อยเลือกหนูไม่ได้เลือกแต่ว่าชื่อไอ้นี่ชื่ออะไรนะ
เดี๋ยวก็เลือกผ้าเดี๋ยวก็เลือกผ้า ไม่ยากดอก
ชื่ออย่างวะอะไรหายหนูก็อย่าลืมมันละพายไปหามา ป้ามาลิ
ไม่เอ หิวข้าวยัง
ถามอะไรอยู่คะคนยิ่งอ้วนยิ่งถาม
<laughs> นะครับ อากาศดีดีครับพี่น้องครับผม
จะไม่เย็นจะไม่หนาวตรงนั้นน่ะหนาวหนาว ตรงนี้พอดี
นั่นแหละครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ ก็บอกกับ FC ไว้ก่อนนะครับสำหรับบูมกับแม่สาวิตรีเราก็ยังไปมาหาสู่กันเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไร นะครับ คิดอยากมาก็มาคิดอยากไปเราก็ไปแล้วแต่นะครับ คือก็อยู่ไม่ไกลกันนะครับ แล้วก็บูมบอกไว้เลยนะครับว่าไม่มีวันทิ้งกันแน่นอนนะครับ ก็จะอยู่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ สำหรับกระแสอะไรผมบูมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ ขอให้เรามีเงินทำมาค้าขายโดยสุจริต มีเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวเรา นะครับ ดีชั่วนะครับ อยู่ที่ใจของเรานะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนที่เมตตา ขอบคุณ FC ที่อุดหนุนสินค้า ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่รักบูมน้อยแล้วก็แม่สาวิตรีขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณจากใจจริงนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำร่ำรวยๆนะครับ สวัสดีครับ